สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ สมาชิกทุกๆคนนะครับผมกับวันลอยกระทงนะครับวันนี้เป็นวันที่แปดเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแอดหลองนะครับก็ขออวยพรนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอให้มีความสุขนะครับกับ ครอบครัวนะครับกับพี่ๆนะครับกับคู่ครองนะครับกับคู่รักนะครับหรือว่าใครไม่มีคู่นะครับก็ขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับเนาะคิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในวันลอยกระทงนะครับผม ก็วันนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่าก็ถือว่ามา มาในตัววิ่งตัวรูดเลยนะครับเมื่อวานนี้แต่ว่าแต่ว่าผมไม่ได้จับคู่ไว้ให้แต่ก็แต่ก็ถือว่ามาตรงๆนะครับเพราะว่าผมให้วิ่งห้ารูดสี่ไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับถ้าเกิดใครตามเนี่ยน่าจะได้เฮกันนะครับแล้วก็เลขตารางเนี่ยก็ แตกสามตัวด้วยนะครับถ้าเกิดใครจับเป็นเนาะเพราะว่ามีพี่ๆนะครับบางท่านนะครับก็ส่งไลน์มาบอกนะครับว่ามีโชคลาภในในสามตัวด้วยนะครับเนาะนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับถูกน้อยดีกว่าไม่ถูกนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวผมมาสรุปผลนะครับใน รอบเฉพาะกิจก่อนนะครับพี่ๆหกสามแปดกับเก้าหนึ่งนะครับของเรา ของเราให้ห้ากับสี่ไปนะครับไม่มีนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับสองห้าสี่กับแปดสี่นะครับวิ่งห้ามานะครับผมรูดสี่มานะครับแต่ว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้จับคู่ไว้ให้เนาะนะครับแต่ถ้าเกิดใคร ถ้าใครเสี่ยงโชคผมว่า ต้องเน้นตัวนี้อยู่แล้วนะครับห้าสี่เนาะนะครับผมเนาะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีโชคนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจับคู่ในเลขตารางนะครับพี่แตกสามตัวเลยนะครับ แตกสามตัวเลยนะครับผมเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีโชคลาภนะครับผม ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดใครจับคู่เป็นเห็นเห็นพี่ๆ เอฟ ซี ที่ทักทายมานะครับบอกว่าก็คือผมเน้นผมเน้นห้าสี่เนาะห้ากับสี่เนาะ ประมาณว่า เขาก็จับตัวที่เหลือนะครับเหมือนห้าสี่สอง ห้าสี่เจ็ด ห้าเก้า ห้าสี่เก้า ห้าสี่สามประมาณนี้นะครับเนาะนะครับก็พี่ๆเขาแนะนำสูตรมาผมก็นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆเนาะ นะครับ ก็ ถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่สี่เนี่ยเด้งล่างเด้งบนนะครับพี่ๆเนี่ยเด้งล่างเด้งบน นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับศูนย์หกเจ็ดนะครับกับสี่สี่นะครับของเราถ้าใครรูดที่สี่นะครับมาเด้งๆอีกแล้วนะครับถือว่าปังมากๆเลยเมื่อวานนี้สี่นะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับสองเก้าเก้ากับหนึ่งหกนะครับอันนี้ไม่มีนะครับพี่ๆอันนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขตารางนะครับว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะครับ เด่นสี่นะครับมานะครับ เก้ามานะครับ ห้ามานะครับผม เจ็ดมานะครับ สอง สอง ถ้าถามว่ารวมสามตัวด้วยก็ถือว่ามานะครับผม สามนะครับถ้ากดรวมรอบเฉพาะกิจก็ถือว่ามานะครับพี่ๆเนาะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆเนาะก็อยากให้ปังๆแบบนี้นะครับอย่างน้อยๆถ้าไม่มาตัวจับคู่เนาะก็มาตัววิ่งลูดนะครับจะได้ มีโชคลาภกันนะครับพี่ๆ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ก็ ใน เลขตารางวันนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับ ก็จะมีนะครับพี่ๆก็จะมีเนาะ เก้านะครับผม สี่นะครับ สอง แปดนะครับผม หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับพี่ๆมีสี่มีหนึ่งมีเก้ามีแปดมีสองมีศูนย์นะครับ ส่วนสายวิ่งนะครับสายวิ่งวันนี้สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งวันนี้ในเลขตารางนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับผมให้วิ่งไปที่สี่นะครับยังชอบสี่อยู่นะครับส่วนสายลูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับ วิ่งสี่ลูดสองนะครับพี่ๆ จับคู่เด่นสี่นะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะครับ ส่วนสองนะครับก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด แล้วก็สองเก้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะนี่เน้นสี่เนาะเน้นสี่เน้นสองนะครับในเลขตารางนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆถ้าเกิดใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับก็ลองมองในเลขตารางได้นะครับเผื่ออาจจะชอบไม่ตรงกันนะครับผมเนาะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวผมก็คัดมาจากตัวเด่นนะครับผมเนาะ ก็สี่นะครับผมให้ไปที่สี่ศูนย์นะครับพี่ๆ สี่ศูนย์ สี่เก้านะครับ สองหนึ่ง สองแปด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน หลักร้อยผมให้ไปที่เลขแปดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับผมก็จะเป็น แปดสี่ศูนย์นะครับ แปด อืมว่าจะเขียน ว่าจะเขียน ว่าจะเขียน แปดสองแปด นะครับพี่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอให้ แปดสี่เก้า ก็แล้วกันนะครับในเมื่อเขาอยากให้มาสี่เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับใครได้ตัวเด่นตัวเด็ดนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็แอดแนะนำนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะลองเข้าไปสอบถามน้องแอดได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนออกไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆทุกๆทุกๆแนวทางเลยนะครับที่แอดให้ไปเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวทาง หุ้นนิเคอินะครับแนวทาง ห้างห้างเสงเช้าบ่ายนะครับแล้วก็แนวทางหวยฮานอยวันนี้เนาะก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ